<laughs> ป๊าดโธ่ ได้นี่บ่มาต้อนลูกนะ <laughs> ว้า ที่โต
กล้วยใหญ่
โพดโพดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้กล้วยใหญ่ หน่อไม้ใหญ่อันนี้ ห่อข้าวต้มกินอีกแล้วซั่นเนาะ มันป่าติ อ๋อ ดิน กว่าน้องเชอรินอีก กว่าแขนน้องเชอรินอีก กว่าแขนนี่ ส่ำแข้งดินนี่ ลูกหนึ่งนะ กินบ่ได้ลูก กินยังบ่ได้ หมากมันยังดิบอยู่
ทันได้สุกเลยะ
ทันได้สุกลูกหล่
แกะแล้ว
ไม้งวงช้าง
ไม้งวงช้างบ่ ไม้ไผ่บ้านเฮาเอิ้น
ไม้งาช้าง
อันนี้สิเนาะ เออ คือโลด จับมาคือโลด นี่งาช้าง บ่เป็นช้าง
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวเฮ็ดรวมๆ กันให้พี่น้องเนาะ มีคนเฮ็ด
กินได้ กินได้ ไข่บ่
กินได้บ่
กินได้ อ้วนแล้วเนาะ
อ้วนแล้ว อ้วนแล้ว แม่ อ่ะ นั่งลง นั่งลง <laughs> ผมยังบ่แห้งอยู่ อ้าว นั่งอยู่ใกล้พัดลมหั้นแหละ ผมจะได้แห้ง มีหยังเบิ่งฮะ พ่อจันได้หยังมาต้อนนะ จ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม พ่อจันมาฮอดบ้านแล้ว แล้วตอนนี้พ่อจันไปไสซะลูก
ไปเอารถ
ไปเอารถ เอารถไปส่งลุงบุญ ลุงบุญนี่ไผ พ่อน้องหยังนะ
น้องวาสนา
เออ พ่อน้องวาสนา เออ พี่น้องเอ้ยนะ เอาเฮ็ดอะไรก่อน สบายดีบ่นำพ่อนำ
สบายดี
โดย 3 ทุ่ม สาวตาดำยังบ่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สบายดีสวัสดีเด้อเนาะ พ่อจันมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นลงไปส่งลุงบุญเนาะ ลุงบุญพ่อน้องวาสนาเพิ่น อุ้ย หาวนอนเลย บ่ ถ้าพ่อบ่ หากะอาบน้ำยาพร้อมหั้นพี่น้องเอ้ย พากันสระผมสองคนแม่ลูกยังบ่ได้แห้งซ้ำ ใส่พ่อจันนะ เอิ้นมาได้ไหม มาแล้วบ่ คือได้ยินเสียงรถ มีหยังล่ะ มีหยังพ่อจันเอามาให้นะ เพิ่นถิ่มข้าวไว้ให้ลูกเพิ่นแล้วก็ไปลงส่งลุงบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ มีหยังแน่ ลูกไปกินข้าว โอ้ มีหยังอยู่เช็ดเสื้อ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ดินน่ะ แม่รัฐบอกอยู่ ใช้เช็ดจู้น่ะ มินบ่ ลงมือนะ ลงมือค่ะ เอาเช็ดจู้ให้กันเด้อ <laughs> ได้หยัง แตงกวา กินอะไรบ่ ชิมก่อนได้ <laughs> เอ้ย หันจันมาแล้ว มาเด้อ สะดวก เออ กินข้าวเลย มาเด้อ ป้าจัน มา พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องกินข้าวนำตาดำก่อน ป้าจันมาแล้ว ซานมื้อนี้ รอบนี้ไปโดนเนาะดิเนาะ จนดื่มเนาะ จักมื้อก็ จักมื้อก็ เราไป ห้ามื้อบ่ ได้บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมื้อ ไปหกมื้อมื้อรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ลืมแล้วจักลูก ลืมแล้วจัก <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ มาเด้อ เออ ได้อีสังอะนะ
ไม่
หน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กล้วยได้ลูกเด้ หน่อไม้นี่
อ๋อ เด้อ หน่อใหญ่แท้นี่ดิน โอ้ จนเหี่ยว กล้วยบ่นะ
โอ้ย
โดย มากินข้าวนำดิน ลงส่งหมู่เรียบร้อยแล้วบ่ สบายดีพ่อจันเด้อ สบายดีพ่อจัน พ่อจันได้หยังมาให้ บอกเราขอบใจแล้วเด้อบ่ ข้าวผัดซะแล้ว มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ของแม่ได้ซะ ของแม่มีหยัง แม่ของแม่ได้ดิ <coughs> ไอ หึ ให้เบิ่งบ่ มีเพิ่นเด้อ ต้องกินแซ่บกินนัวแท้ มาเด้อ เออ ใช้กิ๊บแม่กินนี่ กิ๊บหนีบผม ได้ไข่บ่บ่ ปึ๊บ แต่ผมยังบ่แห้งจ้ะ มันได้แต่บ่เข้า จะได้แห้งแล้ว
เอาเลย
อู้ ได้ตำถั่ว ได้ตำถั่วพี่น้องเอ้ย มากัน แซ่บ สบายดีพี่น้องเอ้ย แซ่บรอบดึกแล้วสาย กินแล้วก็นอนดูเอ้ย เปลี่ยนเสื้อเด้อ เมื่อกี้นี่เช็ดน้ำปลาบ่ เช็ดน้ำปลาใส่เสื้อบ่
แม่หมักพริก
มันยัง เออ น้ำปลาพริกอันนี้ เจ้ากินข้าวกับหยังเจ้า เอ้ยนางป้อนเพิ่นวางแรงนี่ เพิ่นลงไปดินเอ้ยนางเลย
เฮ้ย กุ้ง กุ้ง
ผูกเพื่อออกเด้ อาบน้ำที่นี่เพื่อออก ใช่คือบ่ขึ้นโต๊ะนี่ คือบ่ขึ้นนี่ บ่กินบ่กุ้ง มาเด้อพ่อจันเอ้ย กินข้าวเด้อ กินแล้วบ่ กินมาแล้วบ่ ได้หน่อไม้เนาะ บ่เอา บ่เอากระซ้ำมาเนาะ จะได้แช่ไว้ มันจะเหม็นตุ้ยบ่เนาะ เอาขึ้นเทิงยังลูกหลานเนี่ย มันเลอะเทอะไปเลยนี่ โอ้ย ไอแล้วบัดนี้ คืนนี้ก็ไอ กินไปแนวต่างแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นยังว่าอยู่แม่น้องเชอแข็งแรง บัดนี้บ่าวจันแข็งแรง บัดมันบ่เป็นก็แข็งแรงอยู่ บัดมันเป็นก็เป็นบัดเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ หมากหยังนี่ หมากหำ น้องเชอว่าหมากหำ เอ้ยเนาะ เอาแตงเจ้าเด้อ มา แม่สิแกะตำถั่วกินบัดนี้ ข้าวพี่น้อง นี่ข้าวเย็น มาเด้อบ่าวจัน ข้าวเย็นแต่วานนี้เด้นี่ แกะให้ไก่ โอ้ย เออ โอ้ ไปซังกันนะ
กล้วย กล้วย
มาอีกนะ เครือใหญ่แท้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
กล้วย
กล้วยบ่
กล้วย
<laughs> ป๊าดโธ่ ได้นี่บ่มาต้อนลูกนะ <laughs> ว้า ที่โต
กล้วยใหญ่
โพดโพดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กล้วย
ได้กล้วยใหญ่ หน่อไม้ใหญ่อันนี้ ห่อข้าวต้มกินอีกแล้วซั่นเนาะ
ยังสองเครือไว้ให้อาบุญ
โดย แบ่งกันเนาะ
น้ำผึ้ง
ได้สามเครือบ่ทั้งเบิด บ่ ใหญ่แท้ดิอันนี้
สี่เครือบ่
บ่าวบุญมันป่าติ อ๋อ ดิน กว่าน้องเชอรินอีก กว่าแขนน้องเชอรินอีก
ปั้น
กว่าแขนนี่ ส่ำแข้งดินนี่ ลูกหนึ่งนะ หืม กินบ่ได้ลูก กินยังบ่ได้ หมากมันยังดิบอยู่
ทันได้สุกเลย
ทันได้สุกลูกหล่ะ
แกะแล้วก็มันจะไม่สุก
มื้ออีกหลายมื้อพุ้น อีกหลายๆ มื้อ มากินข้าวกัน มา หิวข้าวแล้วเด้ เพราะว่าตอนไปรับน้องเชอนั่น พวมแลงน่ะ มันบ่ได้แวะตลาดแลงนะ ซื้อนั่น ซื้อกระปุ้นเนาะ พวมแลงอะเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก เอานั่งจับเจือได้อ พระอาจารย์ได้หัวบ่พอดีเด้เนี่ย กล้องขากล้องสั่น ยังพออีกเด้อเจ้าเด้อ
กุ้งอีกแล้ว
กุ้งอีกแล้ว ป้าให้แล้วคันบ่กิน บ่กินดอก เอ้า คือบ่กินกุ้ง แต่เก่าคือมักกุ้งแหละ ปลาหมึกนะ เพิ่นมักปลาหมึก
อ้าว กินตำถั่ว
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งหน่อไม้ ทั้งอีสัง หน่อไม้ก็โพดโพ โพดโพหน่อไม้ จักอยู่สองแง่นี่ดอกมา
ไม้งวงช้าง
ไม้งวงช้าง บ่หน่อไม้ไผ่บ้านเฮาเอิ้น
ไม้งาช้าง
อันนี้สิเนาะ เออ คือโลด จับมาก็คือโลด นี่งาช้าง บ่เป็นช้าง นี่สิเป็นควาย ใหญ่มาสิเป็นหยังแม่ถาม เป็นควายบ่
ของน้องอัน น้องไม้น้องชายเพิ่นเอาให้เนาะ เพิ่นขายให้ ซื้อซอยเพิ่น งาม
หอมเด้
แต่ว่าแกงรสนี่คักอยู่
มื้อนี้ยังเป็นหยัง มันเหี่ยวแท้ เปลือกมันซื่อๆ ข้างในมันยังซื่นอยู่ ยังสดอยู่
เออ
อันนี้ก็ มา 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 กินข้าว
ยังบ่ได้ทันล้างมือ
ไปล้างมือนั่งกินกันไป หิวข้าวแล้ว ตั้งบ่ได้ถ่าแล้ว
กินก่อนเลย พี่เอามา มาป้าไว้เทิงพี่
จักใส่ว่าที่คาดผมเพิ่นน่ะ
เอาขึ้นมาเทิงพี่มันจัง
ที่คาดผมเวลากินข้าวแล้วมันจัง กุ้งเนาะ มันกินแล้วเนาะ เอิ้นป้าลุงกินข้าวลูก เอิ้นป้าลุงกินข้าวแม่
บ่ได้เห็นแต่โดน อ้วนแท้นี่
อ้วนแล้ว เดี๋ยวนี้น่ะเป็นสาวแล้ว
อ้วนขึ้นบ่นี่
<coughs> พ่อจันไปปะโดนโพดนะนี่
เนาะ
พ่อจันไปปะโดน
ไป 5-6 มื้อกะมาอ้วนปะกัน
เกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะ เพิ่นไปเนาะ 6 มื้อ
อึ๊บ เป่าก่อน
อ้าว กินบัดนี้สบาย มา พอกินตำถั่วกันพี่น้องเอ้ย หอมกุ้งอยู่
โอ้ก็
ล้างมือไป อ่ะ เพิ่นมักแตงเด้อ นี่เด้อ ยายมักแตง เอาขึ้นเทิงยังดู เอาขึ้นเทิงยัง ป้าลุงจะได้เห็นนะ จับเลย จับเลย เอาขึ้นสูง เด้อ เอ้ย เนี่ยน้ำมันย่อยอยู่ เอ้ย ระวังเปียกศีรษะเด้อ ระวังมานอนนี่นี่ ให้อาคีมานอนเฝ้า นอนเปียกนี่ อาจารย์ไม่ได้ซื้อไก่บ่
บ่
โอ้ย ได้วิอันยังกุ้งนี่ไปลักหนูอีกแล้วเนี่ย ไปลักหนูไว้ หนูหลายยามแล่นบุญๆ อยู่กลางคืนน่ะ นึกว่าผีหลอกเนาะ ได้ยินอยู่บ่คืนนี้ เบิ่งแม่นี่กินไหม ผมนี่ โอ้ ว้าว ผมนี่เบิ่ง ฮึบ ฮึบ มึงกินง่ายอยู่บ่บัดนี้ เอาที่คาดผมได้บ่เนี่ย <coughs> โอ้ย คันคอเลย เชื่อว่าจันสิเอาไข่เอาน้ำมาติดอีกจ้ะ ง่ายๆ ดีเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ หอมตำถั่ว แซ่บแท้ ต้องกินข้าวหลายอย่างนี้นะ สังเกตว่ากินข้าวหลายเนาะ เยี่ยมนะ แซ่บเนาะ เจ้ากินอันนั้นเจ้าบ่ เจ้ากินอันไส้ละที่แม่เราซื้อมาให้เจ้าบ่ แม่นเนาะ มันก็เลยกินข้าวแซ่บ ข้าวผัดเราแซ่บเลย แม่เราอยากลงกับเสือ กินไหมเนี่ย เอาปะ เอาขึ้นมาแค่เนี่ย ใส่เลย มันมีเนื้อแต่เก่ามันมีแต่มัน หวานๆ กิน กินจะแปรงแข้วล้างมือ แปรงแข้วล้างปาก เป็นเสียงน้อยเนาะ เป็นเช้า เช้านี่ฝนตก ว่าสิบ่ได้ไปแล้วเช้านี่ ฝนตก 7 โมง กำลังเตรียมตัวว่าสิลาสาคูแล้ว หยุดบ่ ແຊບ. ເອົາໜຶ່ງ ເອົາໜຶ່ງ. ອຶບ ເອີ ແທງແກ້ມນຳນີ້. ເອົາໄວ້ບໍ່ຈັນ ເຂົ້າລູກແຊບແລ້ວ. ໄປໃສ? ເອີ ເອີ ນະ ອັນຂະຫຍະນັ້ນ ໄປຈູດໂລດ ລືມເອົາຕົວນີ້ອອກໄປ. ເຫັນຢູ່ບໍ່? ຕັ້ງນັ້ນນະ. ແລ້ວໄປເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເຂົ້າ ເອີ ກິນເຂົ້າພ້ອມກັນ ພ້ອມໜ້າ. ດົນເຕີບແລ້ວ ໄປກິນເຂົ້າພ້ອມໜ້າກັນ.
ເອີ
ອ່ະ ມາ
ແມ່
ເມື່ອບໍ່? ເອົາເສື້ອເອົາພາໄປ.
ເບິດມື້ເບິດເວັນ.
ເອົາໄປສີ່ຫ້າຄົນ ຄືບໍ່ຂັບປ່ຽນກັນ ເນາະດິນ.
ບໍ່ຄືເຮົາຂັບ
ນະ ໄປກໍຄືກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ຄືເຮົາຂັບຍ່າງນັ່ງເປັນຄືປະທານນີ້ກວ່າ.
ລົດເຮົາເດ້ ລົດເຮົານີ້ ຖ້າສົມມຸດວ່າໝູ່ຂັບຊົນຫັ້ນຊົນນີ້ ເຮົາກໍເປັນໂທດຄືເກົ່າ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຜູ້ຂັບເອງ. ໂທດມັນຢູ່ນຳເຮົາພີ້ແຫຼະເນາະ ຖ້າໝູ່ຂັບກະ ຫາລົດເຮົານີ້
ໝູ່ຂັບກັບໝູ່ໄດ້ເປັນໂທດ.
ເພິ່ນໄລ່ເປັນ ອີຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນ ໃບຂັບຂີ່ເປັນຂອງເຮົາ ລົດເຮົາຊີ້ນະ.
ວ່າໝູ່ກະ ໝູ່ຂັບຊົນມາພີ່
ເນາະ.
ແຕ່ງປ້ອນ ປ້ອນອະໄລ ໝາກແຕງ ເອົາແຕງງ່າຍ ລູກຈົນເຂີນ
ເນາະ ລູກຈົນເຂີນໄດ້ຢູ່
ນີ້ເອົາແຕງງ່າຍເນາະ. ອ່ະ ປ້ອນແຕງ
ແລ້ວກໍເຂົ້າມາເອີ້ນພໍ່ຈ້າ
ເອົາ
ເອົາ ເອີ້ນໄປ.
ແຕ່ເກົ່າມາເອີ້ນ
ພໍແລ້ວ ກິນໄດ້ແຕ່ເບິ່ງເນາະ.
ຊິນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຖາມ ແຕ່ເກົ່າຖາມ.
ໄປເລື້ອຍຫຼາຍ ລູກຈົນລືມໝົດແລ້ວເວີຍ.
ເອົາໄປມາ ມັນເປັນເຄັມມາກ ແທງມື. ພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາໄຖນາ. ລຸງຈ້ອຍໄຖສອງຄົນ ຂ້ອຍຈ້າງອັນບ່າວຈ້ອຍເພິ່ນ ບ່າວຈ້ອຍເຈີກັບລຸງຈ້ອຍ ຈ້າງແລ້ວເບຍສອງປ໋ອງກັບເງິນ 100,000. ຈັກໄດ້ຊ່ຳໃດ ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງແລ້ວຫວາ. ໂອ້ຍ ໜ້ອຍແທ້ຫວາ. ລົງໄປປະມານຊົ່ວໂມງປາຍແຫຼະ ໄປລົງ ຫາໃຫ້ເພິ່ນນຳນະ. ນາໄຮ່ບຸງໃຕ້ພຸ້ນ ລາວຫວ່ານ ປາເຕີເປັນຄົນຫວ່ານ. ເຮັດມັນກະ ລາວວ່າບ່ອນດອງມັນ ເອົາວ່າບ່ອນໃດງງກໍບໍ່ກ້າວ່ານະ ຄືປີກາຍ ເອີ້ນຍົກມືໃສ່ກັນນີ້ກັບປ້ານະ. ເຫັນບໍ່? ມານັ່ງ ມານັ່ງ ໄປລູກເຫັນຍັງ?
ເຂີນພໍ່ແລ້ວ.
ມາອີກແລ້ວ ມາຍັງບໍ່ອີກ.
ນັ່ງພໍ່ວະ.
ເຂັ້ມ.
ส่วนหน้าตัวนี้นั่นบ่จักแล้วบัดนี้สิเอาจังได
เอาก่อนเลย ได้เงิน
เดี๋ยวเฮ็ดรวมๆกันให้แล้วพี่น้องเนาะ มีคนเฮ็ด
กินได้ กินได้ ไข่เหรอ อ้าว
มาบ้าง
กินได้ อ้วนแล้วเพิ่นเนาะ อ้วนแล้ว
แพงแล้ว อ้วนแล้ว แม่เออแล้วมาซื้อของมื้อนี้ละ เบิ่งกระโตแล้วคืออ้วนหมอเชื่อแต่ว่าหน้ายังน้อยคือเก่าอะ
หน้าน้อยแล้วลูก
เล่าแล้วแม่หักโรงเรียนให้ประจำฟัง
มีนะ
มีสองสามคืนนี่เพิ่นเล่าเรื่องโรงเรียนให้แม่ฟัง 4-5 ทุ่มก็บ่นอน
เล่า
ว่าคนนั้นน่ะแม่ คนนั้นน่ะแล่นบ่หยุดเลยแม่ คนนี้นั่นโอ้ย เป็น <laughs> มีเรื่องเล่าเพิ่นนะ แซ่บเนาะ แซ่บ เอาเงินแล้ว เป็นจั่งใดทางน่ะ อากาศทางน่ะ ฝนตกบ่
ฝนตกคือกัน
ทางเฮาตกแต่มื้อไหน ตกแต่มื้อน้ำมัน
นี่ตกเกือบคู่มื้อ ตกอยู่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็แบบว่าปล่อยๆให้เด็กหน่อยนะ
ฮ้อน เบิ่งเนาะ
ให้มื้อนั้นคักดี มันตกแบบกลางคืน แล้วก็ตอนเช้ามาแล้วก็ตกเบิดมื้อ ตกแบบบ่มีหยังเลยนะ
มีลมมีแดด
บ่มีหยังเลย มีแต่ฝนอย่างเดียว ลุงเราไปเฮ็ดโต่ง
ปลาบ่มีดอกยาม
เอาไข่บ่
ปลามันยังนั่นอยู่
เอาเฮ็ดไว้แล้วแบบว่าย่านน้ำมากอะ เฮาเฮ็ดยากเลย เอานอนกินไปเถอะ
อยู่บ่ถึงกัน
กินนะ รีบกินแล้วไปล้างมือล้างปากล้างหยังแล้วก็เข้านอนได้ ยันเดิกเลย ปลุกแต่เช้าย่านเพิ่นงุนงิด
มาฮอด 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า เกือบ 3 ทุ่ม เพื่อลูกนอนป้าได้
บอกมาไว้เลย ยันลูกนอนป้า ป้าน่ะ
ครับ
เอาบ่ไข่ เออเนี่ย แม่ซื้อเสื้อให้แม่เบิ่งบ่ได้ ลืมเสื้อ ลืมเสื้อ
บอก
บอกให้เราเฮ็ดได้ดิ เฮ็ดได้ก่อน เฮ็ดได้ก่อน บอกว่าเอา อ่ะ
ของอันนั้น
จ้า โอ้ ใหญ่จังดิ
โอ้ เสือให้มันใหญ่แท้
<coughs> บ่ใจเป็นไงอะ
เอา เสือยังอยู่ เสือมี
มีไงดิ
เสือนี่ก็มีน่ะ
เสือมีผู้ โอ้
เกือบตีหน้ากัน
จอด
3 ทุ่มครึ่ง
โอ้ งามแท้
เป็นผู้สาวบ่ดินะ เป็นผู้สาวบ่ เอาเข้าน้ำทางนี้เบิ่งแล้ว
แล้วไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน
ไปทางไหน
ก่อนน้ำก่อนสิ
ไปทางไหน
ไปทางไหน ไปทางไหน
ไปนะทางไหน บ่แพงว่ะ
ดีพากันอยากกินข้าวนำทางก็เลย
กินแล้วบ่
ไป
ค่อยกินตำถั่วก็แซ่บแล้วเนาะ เชอลิน เชอลิน ไปเอาน้ำเย็นมาให้แม่ลูกละ ไป
น้ำเย็นไม่พอหรอวะ
น้ำเย็นมาให้พ่อจ๋าน้ำเด้อ
เอาอันเดียวเด้อ อันเดียว
มีมะม่วงกวนนำแม่น้องหมีอะ ยายมีประจูมาแล้วครับ
ผมไม่ได้หัวบ่
หัวอยู่ ขนาดมื้อนั้นว่าบ่มีลมมีหยังเด้ มันหัว แต่ว่ามันตกแฮง เออ เออ อ่ะ กินเลยเนาะ
ลูกบ่ย่านผีบ่ลูกมึงเนี่ย
ย่านจังเลย
ผีตายอยู่เฮือน
มื้อเราตายเขายังออกไปไล่งัวข้างนอก เข้ามาเลย ปอกปอกปอก ประกาศมรณกรรมเด้อ ไว้แบบ คนลุกยากแล้ว มันหน่อย มันได้ยินเสียงหายไป เผ็ด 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 กินบ่ตำถั่ว มันเผ็ดอะ อันนั้นไปให้ไก่ลูก มันเราเสียบุญมือมือละ
เอ้า ตายเลย
มื้อนี้ก็ตู้โฮมได้เสีย เพิ่นประกาศบางแลง
อ๋อ ไปเลยเนาะ
เป็นปีเลย ลาวโซ่น่ะ แบบว่าไผเสียก็ว่าแต่คิดแต่ว่าลาว อันตอนนี้พอประกาศ วันนี้ลาวของแท้เลยวันนี้ หวานเนาะ
กินแล้ว
ซื้อมาให้ซื้อ แข็ง แข็ง เอาไว้ก่อน
พอไปจุด
พอจุดแล้วตอนจะมาเราดื้อเอาไปหรอ กินข้าวบ้านน้องเตย เอาไปอุ่นเอาอยู่อื่นตอนไปโรงเรียน เช้านี้ก็ให้กินโจ๊กคำหนึ่ง ล้างมือ ล้างมือเดี๋ยวไปแปรงแข้วให้ไหม กินไข่อะ ยังไม่ล้างให้แล้ว ตอนนี้มา
อิ่มแล้ว
ไปหาลาป้าลุงเด้อใช่ปะ เพราะว่าเดี๋ยวไปล้างมือให้ตาดำก่อน พี่ลูกล้างอยู่พี่เป็นหยัง เจ้าถึงอยู่บ่ ทางนั้นเปิดอยู่บ่ มันเปิดอยู่บ่ ไปจ้ะ ไปล้างแล้ว ไปเด้อ ไป ไป <coughs> จักเวียกงานเป็นจั่งใดก็ไปถามเด้อพี่น้องเนาะ จ้า เรียบร้อยดีอยู่บ่
โดย เรียบร้อยดีอยู่ แต่ว่ายังลงมาปะเพิ่นก่อน
มีไผอยู่พุ้น คือมีไผเนาะ
อาจารย์ลาวเพิ่นหาจะขึ้นมื้อนี้
เพราะว่าเช้านี้เห็นเราอยู่
สี่คนก็มาเบิดแล้ว บ่เสียง
ลุงเฮิมก็มาแล้วเนาะ บ่เสียงมาแต่คืนนี้แม่นบ่
แม่น
เราได้ยินว่าพาเมียเราไปหาหมอ ได้แล้วบ่ หาไว้
กลับมาเอาเหื่อเอาแฮงก่อน ต่ออีก
มาเสียเหื่อเสียแฮงแล้ว เว้าอยู่สิจับใส่รถไถ
เต็กแบบ
ถ่าอยู่เด้อนี่ จองคิวไว้อยู่นี่ สิเอาทางไหนเนาะ ลินมาไว้ลูก มาลาป้าลุงนำพระอาจารย์พี่ไว้
ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้อง
โดย
ฮอดค่ำนี่ เพราะว่าอันนั้นไปเปลี่ยนแบตรถนำเนาะ
เป็นหยังอีก
แบตเบิด
คือว่าหากะเปลี่ยน
พากันอยู่ก็คือทึก
สั่งเป็นฮะ โอ้ เลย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  เบรกบ่อยู่ <laughs> มานั่งนำอาจารย์พี่
ลึกๆ มา เอาพอไว้
เข้าห้องน้ำห้องหยังเองเดี๋ยวนี้นะ ใส่เสื้อใส่แพรเองได้เบิด
พักผ่อนแล้ว
เก่งแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักความแล้วเป็นสาวแล้ว แต่คันสิว่ากับเพิ่นนี่สิจักความกว่าอายุแหละ เบิ่งทรงนี่ แต่สิว่าย่องไปจัก <laughs> ก็คือคนเป็นคนใหญ่หั้นนะ ใหญ่กว่าอายุหั้นนะ นิสัยเพิ่นน่ะ อยู่นำแม่เป็น อยู่นำจักบ่ได้
ลูกผู้เดียวได้อยู่แต่กับผู้ใหญ่เด้เนาะ บ่มีเด็กน้อยดิ
<laughs> นี่น้องจุกอันนี้ น้องจุกเป็นหยังดิน ปากแตก
เราเป็นหยัง เราเป็นหยัง
แล้วตกรถเข็น
ตกรถเข็น แล้วเฮ็ดได้คือตก พ่อเราเว้าอยู่ พ่อเราเว้าว่าเรามาแล้ว พ่อเราสิจูดถิ่มนั่น
<laughs> รถเข็นนั่นน่ะ
จูดถิ่มใช่รถเข็นน่ะเนาะ
รถเข็นนะ รถเข็นจุกนะ
รถเข็นจุกเนี่ย เราว่าสิ พ่อเราว่าสิจูดถิ่มแล้ว เฮ็ดให้ลูกข่อยตก
เบิ่งเด้อเมื่อ
เนาะ เป็นคนเนาะ เป็นคนบ่แม่นรถเนาะ
ไอเตอร์ ไอเตอร์ละเบิ่งแม่ละไปเข้าห้องน้ำเนาะ ไอเตอร์ละเบิ่ง ละเบิ่งน้องบ่แพ้แล้วนี่เนาะ กับอันบ่แม่นบ่แพ้ รถเข็นมันชำรุดเด้ มันหลุดเนาะ แม่น แม่น
เข็นเจ้าตะกี้คุณบ่
โดย แม่นบ่ แต่เราอันใหม่แล้วเนาะ
เราซื้อใหม่ติ
เราซื้อใหม่เนาะ จักเลย <laughs> จัก จื่ออีกเด้ จื่อ จื่อ ไปใส่ไป ลาป้าลุงไป สลิน สลิน อยากอ้างบาดแผลเพิ่นนะ ลาป้าลุงกัน สบายดีป้าลุง นอนหลับฝันดีเด้อ มื้อนี้ตาดำลาแล้วเด้อ สบายดีงามๆ ลูก สบายดีงามๆ ก่อน นมมือ โดย เฮ็ดเตือกว่านี่เนาะ
ฮอดลูกแล้ว ลูกสาว
โดย แพงแล้ว <laughs> ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ